สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้สวนลุงเลิศ พามาเยี่ยมสวนแปลงใหญ่เหมือนเดิมนะครับสวนเดิมสามร้อยห้าสิบต้น วันนั้นดูไม่หมดนะครับไม่ครบทุกทุกโซนเดี๋ยววันนี้จะเดินดูให้ทั่ว วันนี้มีมือกล้องพิเศษถ่ายให้ด้วย โอเคครับตามมา
แต่มันอยู่ต้นนั้น
ส่วนนี้เป็นหมอนทองทั้งหมดนะครับ สามร้อยห้าสิบต้น มานะเข้ามาใกล้ๆหน่อยมือกล้อง นี่ก็เริ่มแทงยอดอ่อนๆให้เห็นนะครับ แต่ วิธีการปลูกนี่ยัง ยังโคนนี่ยังยังลอยอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ต้องเสริมด้วยดิน เดี๋ยวโกยดินขึ้นมาถมโคนก็น่าจะหมดปัญหาแล้ว ต้นไหนที่โคนลอยนี่ยอดไม่แทงนะครับสังเกตดูหลายต้นมากต้นส่วนส่วนต้นไหนที่ ปลูกได้โคนไม่ลอยแบบนี้นะมียอดอ่อนแทงออกมาแล้ว วิธีการปลูกก็สำคัญนะ
ต้นนี้ต้นนี้ผมแต่ถ้าปลูกที่แรกคุณ พอมันโค่นมันแบบ ห่างจากเน่าหลาย
ถือให้หน่อย ตามมาตามมาตามเร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูต้นนี้เข้ามาใกล้หน่อย นี่คืออ่า โคนของเขานี่ ลอยเหนือพื้นดินนะสังเกตดู พวกรากฝอยของเขานี่จะโดนแดดเผา ไหม้หมด นี่ตายหมดเลย การดูแลรักษานี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับส่วนนี้เพราะว่า ลงทีเดียวเป็นแรงใหญ่เลยเยอะเลยเนี่ยเหนื่อย ซึ่งดูแลกันอยู่ สองคนนะครับ แรงใหญ่ขนาดนี้
หากมันไปไวไปทีละ
ได้ครับ
แม่นแม่นแม่นหากมันบ่
โอ้ย
บ่แม่น
ใบอ่อนมันตัวนี้
บอกว่ามันหากคือสิเยอะแท้
เดี๋ยวผมจะพามาสอบถามคุณพ่อนะว่าระบบน้ำนี่หมดไปเท่าไหร่ เบิร์ดจักบาทพ่อน้ำระบบน้ำ
ห้าหมื่นกว่า
หาหมื่น หาหมื่นกว่า
ทอทอขาวันนี้พันกว่าเซน ทอทอนี่ทอนี่พันกว่าเซน
ระบบน้ำห้าหมื่น ไม่มีทุนลงไม่ได้ขนาดนี้นะครับทำสวนทุเรียนก็ต้องเผื่อด้วยว่าทุนเผื่อทุนรักษาเขาด้วยไม่ใช่ว่ามีแต่ทุนปลูกนี่ก็ ยุ่งอยู่นะครับมีปัญหาอยู่
ขุดต่อออกความ
เมื่อก่อนเป็นเป็นสวนยางเมื่อก่อนเป็นสวนยางนะครับเนี่ย โอ้ยหลายแสนแล้วนะวัน
ประมาณสามแสน
สามแสน ลงทุนไปสามแสนกว่าบาท
ไป ลอกน้องออกอีกน้ำลอกน้อง สองจุด
สามแสนกว่าบาทอีกห้าปีได้จับเงินล้าน ตอนนี้ไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะคิดว่า ได้เห็นแน่เงินล้าน
ไปซื้อว่าวร้านใดก็เบิดร้านใดก็เบิดก็เลยสั่งเขาเจ้ามาเป็นไปสั่งบริษัทมา แต่ว่าสปริงเกอร์หัวบากหาบ่ได้
ข้อเสียที่มีให้เห็นสวนนี้น่าจะเป็นที่ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ดูแล้วไม่ค่อยจะแข็งแรงไอ้นี่คุณพ่อก็บอกอยู่ว่าต้นพันธุ์ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ก็น่าจะได้เสริมอยู่
คนทรงซ้อนกันมาทับทับทับแน่นๆอีกเลย้ที่ซ้อนกันซ้อนกันสามสี่สั่น
โอ
แน่นอีก เอามาแล้วก็เสาอยู่ดอกแต่มาเลี้ยงไว้สามเดือน แต่มันฟื้นตัวอยู่สามเดือน
ระบบน้ำเลย เบิดหาหมื่น
ต้นนี้ก็งาม
ดีจะยังเขาเปิดได้เที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเลยโน่นนี่
โอ้โซนโซนนี่เปิดเธอเดียว
กำลังแตก
เออโซนนั้นก็เปิดเที่ยวเดียว โซนเทิงนี่เปิดสองเที่ยวแต่ว่าถ้าได้เร่งคือเปิดเที่ยวเดียวคือกันเปิดสามเที่ยวนะ
ต้นนี้แตกดีขนาด
เดี๋ยวผมพามาดูต้นนี้
เนาะ ต้นนี้แตกดีดี
เออมันเป็นบางโซน
ใบ ใบที่เราเห็นเหมือนเหมือนไหม้ตรงนี้เกิดจากคุณพ่อเขาเอาปุ๋ยน้ำ
ลุยน้ำเด้อจะสีดเด้อไผก็ได้
ปุ๋ยน้ำมาฉีดนะครับตอนต้นที่เขายังอ่อนอยู่คุณพ่อบอกว่าไม่แนะนำเลยห้ามฉีดนะครับฉีดแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาการอย่างที่เห็น
ฉีดได้แต่ทางดิน
<laughs>
มาเฮ็ดยามมื้อเช้ามื้อแรกแม่งคุยน้ำเฮ็ดแล้วบาดนี้ว่าซั่น
โอ้ยหลายเนาะ
ก็แตกอยู่ต้นแตกมันแตกดีอยู่กำลังแตก กำลังแทงยอดอยู่
เบิดมือกับเบิงบ่เบิด โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทิ้งคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับมีโอกาสเดี๋ยว จะได้เข้ามาใหม่เดี๋ยวรอต้นมันโตกว่านี้ก่อน น่าจะสวยสวยอยู่หรอกเพราะว่า คุณพ่อดูแลสวนดีนะครับ ขยัน โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ